เอา
พี่น้องเอ้ยมาได้มาได้
ฝีมือเชฟมือนี้
ก้อยต่อมันบ่ได้ก้อยยากตัว
พบกับเชฟจู ใส่ปลาแดกอยู่บ่เฮ้ย ใส่ปลาแดกอยู่บ่วะ
ใส่ก็ได้จังน้อย
นั่น บ่เคยเฮ็ดก้อยต่อ
ง่ายๆแค่เอาเพชรข้าวคั่วลงชุดแค่นั้นน่ะ
คนๆแล้วก็ซิมเบิ่ง
อืมแล้วก็
นั่น ข้าวอยู่บ่ฮะ ข้าวนึงแก้ข้าวนึงเฮ้ย
จางเลย แก้วกูได้ตัวนั้น
นี่หูแก้วมึงกูถืออยู่นี่อุ่น
โอ้ไป
ไว้
เพิ่มขึ้นเลย
ว่ามันออกบ่อแล้วมา ลงฮอดแก้วเมาบ่นั่นบ่นี่นี่
ไม่ได้กิน Arthit นึงเลยแต่ก็คือ
กูก็หาแต่มากินนะ
เขาอีบางนี่อุ้มไปอุ้มมาอยู่ฮะ
ว่าก็ยังบ่ทันเห็นอยู่แม่นบ่เอ้ยรอดออกมาเมื่อกี้เห็นคุณ ขี่รถผ่านนะวะ
ยันแม่นละเขาขี่มาทางนี้ละ โอ้ คานแล้วก็ ฮัดยืนแล้ว
อ่า
ใส่หน้ากันหน่อยเนาะ
อุ้ยมันต้องเปรี้ยวๆเลย อ่าน
นี่เหรอวะต้นหอม
อืม เลาะหาซื้อนางอ้อยว่าบ่ละเงินเจแลบบ่นะโอ้ยบ่ได้เข้าไปแล้ววะ เห็นอยู่เฮือนลุงหวังครับบ่กล้าแวะเข้าไปมันบ่มีคนอยู่ พอได้ใส่อยู่ดอก นิ้วเด้อเว้ยนิ้วนะหัวเล็บนั่นหัวเล็บนั่น
ระวังเด้อระวังเด้อ
หัวตายบัดติคืนเลยสิ
ไล่สดเลยเว้ย
เออหมอยังยังวิดีโอ เขาแทงทรงผมกูจีนะ
ว้าย
เพราะว่าพี่อะพี่อยากกินผมลูกพี่บอกว่าซั่นว้าว้า ลงมา เขาบังยอง
เอา
เว้ยแก่ข้าวเว้ย
ต้นหอมตัวนี้
เออต้นหอมมาละ ใส่ก้อยกุ้งจังหน่อย ก้อยกุ้งมันใส่ก็ได้วะ แต่ว่ามันจะเป็นตาก้อยดิบอยู่มัน เป็นสมอกแท้ มาจากทุ่มเมื่อคืนนี่
ปุ๊บเกือบตีหนึ่ง
กูก็ ก็ตีนึงกูก็นั่งถ่ามึงว่ามึงนอนพูดบ่กูก็หมด
โอ้ย มามื้ออื่นเช้าไปวัดตั้งแต่ตีตีห้ากว่าโบ
โอ้ กินเนี่ย กินเนี่ยเขาหน้าบุญเนี่ยแหละ
หัวหน้าผมไปบวชอยู่อันก่อนมันจะได้ไป
อืม
ได้ไปตลอด
อ๋อ
หัวหน้า เป็นไปซัดไปบวชอยู่ฮะ
อืมอืม ในการนี้ดอกเรา
มันมีสีสัน
นอน เป็นอย่างป้อถู
บ่มันเค็มเลย
พอดีให้หมอ
บ่ได้ใส่น้ำปลา
เกี่ยข้าวจังหน่อยคักแล้ว นั่น
ดอก
นั่น เงด
หักลงมาเอาสดๆแกงจังละแซ่บ หักลงมาแล้วแกงเลย
เพื่อนอ่ะ ต่อไปก้อยกุ้งเฮ้ยมันนี่
น้ำปลาเด้อฮะน้ำปลาใส่จังไว้
ลืมน้ำปลาหมอย เบิ่งหน่อไม้อีกอะ น้ำปลาแท้เมกะเชฟเวอร์ซันป้าโถ โหมันเค็มนี่ประโลด
อืม เจ้าแบ่งมาให้บ่ซื้อเอาอันนี้ฮะ
ไว้กับเจ้าแบ่งมาให้เขาซื้อเสือ
โอ้ถ้าซื้อเสือแพงอ่ะเลยคนไทยคนละถาม
ไว้ ที่จริงนะปิงเราบอกให้ไปเราบอกจะเจือว่า มาได้หลานผ้าหลานไพ่มาเล่นเนี่ยมา ถ้าบ่ได้ ลุงพงไปบ่ได้ต่อเพื่อนสิไปจูดของเพื่อนเพิ่นว่า
อ๋อมันมีหลายครั้งมันมันเฮ็ดเองได้ไง
หมอ